ก่อนอื่นจะเอ่ยถึงเรื่องของการจัดงานในครั้งนี้นะครับว่าด้วยมุมวัตถุประสงค์แล้วกันนะครับว่าเราอยากระดมพรรคพวกนะครับนะฮะเพื่อนฝูงกันเนี่ยนะครับที่ทำเรื่องเกี่ยวกับวงการ construction แต่เรามาพัฒนาให้กลายเป็น construction ในมุมที่เป็นรักโลกนะครับเราก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นเหมือน green นะครับนะฮะจะเป็นร้าน Green Construction นะครับที่มาที่ไปเรื่อง แปดแปด ก็คือวันที่ แปด เดือน แปด เนี่ยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือตั้งกิมมิคไว้ว่าพอดีคุณพ่อสุธีนะครับนะอายุ แปดสิบแปด ปีพอดีนะครับก็เลยตั้ง แปดแปด นะครับแล้วก็เป็น Green Day นะครับนี่คือวัตถุประสงค์แล้วก็หลักๆคือระดมสรรพกำลังทั้งหมดนะครับคณาจารย์นะครับทุกมหาวิทยาลัยนะครับนะฮะหน่วยราชการนะครับนักธุรกิจนะครับผมว่าวันนี้ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ร้อย บริษัทนะครับที่จะมารวมกันสร้างผนึกกำลังกันแล้วกันนะครับในการสร้างวงการเรื่องของ Green Construction ในเมืองไทยมาเหตุผลหลักคือวันนี้โลกเราร้อนละนะครับตะกี้เราเราฟังอาจารย์มาหลายท่านนะครับว่า ต้องเริ่มที่ตัวเรา เราต้องเริ่มคิดละเทคโนโลยีอะไรที่เข้ามาลดการปลดปล่อยคาร์บอนให้ได้นะครับแล้วก็ทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถที่จะจะอยู่กับโลกใบนี้ให้ได้นะครับไม่ใช่คิดเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอาจารย์หลายท่านบอกว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้าถ้าเราไม่ทำอะไรเลยสตาร์ทเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับเราจะอยู่กับโลกใบนี้ไม่ได้ละอย่างน้อยๆเราไม่มีอาหารทานเนาะนะครับไม่มีน้ำที่จะกินเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่มากนะครับก็เลยมองไปข้างหน้ามองถึงลูกหลานในอนาคตข้างหน้าด้วยครับในมุมของตัวเข็มเหล็กเองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเนี่ยเป็นเข็มเป็นสกรูนะนะครับหมุนลงไปในดินนะครับทดแทนการติดตั้งด้วยปูนนะครับนะในการขุดการเจาะการตอกอะไรพวกนี้นะครับนะเราก็ทำเขาเรียก ซี เอฟ โอ คือ Carbon Footprint องค์กรเรามาแล้วนะครับเรามีตัวเลขอยู่ตัวเลขหนึ่งทีนี้ก็จะมี Carbon Footprint Product ซึ่งเราเราเห็นละว่าภาพของ Carbon Footprint Product ถ้าใช้เข็มเหล็กเนี่ยเราลดการปลดปล่อยคาร์บอนเมื่อเทียบกับงาน conventional แบบเดิมเนี่ยนะครับประมาณ ห้าถึงยี่สิบ เท่า นะครับเราก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าเนี่ยเป็นแอบเป็นตัวเก่งเป็นสินค้าเก่งของเราอยู่ในวงการนะครับในการก่อสร้างนะครับวันนี้เรามีการ test แล้วกันนะครับนะมีทำผล test ไปเนี่ยนะครับต้นใหญ่สุดของเราณปัจจุบันนะครับต้นขนาดประมาณรับโหลดประมาณสองร้อยตัน เทียบเท่ากับการเราสร้างตึกเนี่ยได้ตั้งแต่ห้าชั้นถึงแปดชั้นละ นะครับก็กลายเป็นว่าอาคารแปดชั้นลงมาเนี่ยเราสามารถใช้เข็มเหล็ก ทำได้หมดเลยนะครับนี่นี่คือมุมของของตัวผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ infrastructure อื่นๆมันคืองานก่อสร้างหมดนะครับเราก็สามารถเข้าได้ทุกวงการเพราะเหตุผลคือเราสามารถ เขาเรียกรีไซเคิล สาม อาร์ ได้ครบเลยนะครับติดตั้งเสร็จนะครับจะดึงออกมาก็สกรูหมุนกลับมาไปใช้กับที่อื่นได้ด้วยก็กลายว่า สาม อาร์ เนี่ยเราครบ ทุกทุกจุดเลยครับประมาณนั้น ก็พอรีไซเคิลได้ก็ลดการปลดปล่อยคาร์บอนลงไปในตัวครับ การรวมตัวของภาคเอกชนเนี่ยคงต้องจัดตั้งมาเป็นสมาคมนะครับหรือเป็นสมาพันธ์อันหนึ่งนะครับนะเราก็เลยก่อตั้งขึ้นมาก่อน ชื่อ Low Carbon Construction นะครับ Technology and Technology นะครับชื่อย่อคือ แอล ซี ที เอ นะครับอันเนี้ยอยู่ในจริงๆก็บอกว่าออกมาจากกระทรวงหลายกระทรวงละนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเขาเช็คประวัติทุกคนที่เป็นเป็นสมาชิกเป็นอะไรอยู่นะครับ อันนี้ในมุมเรายกว่าถ้าสมาคมสำเร็จก็จะกลายเป็นการรวมตัวของภาคเอกชน แล้วมีคณาจารย์ที่ที่ช่วยในการทำวิจัยนะครับ เพื่อเอาไปคุยกับภาครัฐที่จะออกนโยบายที่เกี่ยวกับเรื่อง green เพราะทุกคนในโลกใบนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือประเทศไทยเองเนี่ยเราก็ให้เขาเรียกว่าไปเซ็นกับต่างประเทศไว้หมดแล้วนะครับ ว่าเราเนี่ยจะต้องลดการปลดปล่อยคาร์บอนนะครับ อย่างน้อยเนี่ยในปี สองพันห้าสิบ คือ carbon neutral คือให้มันกลายเป็นเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ ยังไม่ถึง net zero net zero ก็จะไปอีกขั้นหนึ่ง ทุกคนต้องมีส่วนในการที่จะเขาเรียกว่าดำเนินกิจกรรมเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายตรงนั้นให้ได้ครับ อย่างที่เราได้ฟังกันนะครับนะอาจารย์ทั้ง แปด ท่านพูดนะครับ ผมว่าไฮไลท์อยู่ตรงที่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเรื่องงาน construction มันเกิดตั้งแต่ raw mat นะครับ การเอ่อ process ต่างๆนะครับ ดำเนินการโดยเมืองไทยหมด วัตถุดิบทั้งหมดมันอยู่ในเมืองไทยหมด แปลว่าวันนี้เราไม่ต้อง import จากเมืองนอกเข้ามา สิ่งที่มันเกิดขึ้นเรามาสร้างนวัตกรรมของเราเอง โดยทีมคณาจารย์เป็นนักวิจัยนะครับในการทดสอบในการทุกอย่างนะครับ เพื่อให้วงการนี้เกิดอีกวงการนึงขึ้นมา ผมย้ำนะครับ วงการก่อสร้างเนี่ยถือว่าเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ซึ่งตลาดเนี่ยถ้าถ้าเราเปลี่ยนมาเป็น Green Construction ได้เนี่ยตลาดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท ซึ่งใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ ถ้าทุกคนลงมือแล้วไม่ใช่อะไร พอเรารวมพรรคพวกทั้งหมดได้หมดเนี่ย ตลาดไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยละ กลายเป็นออกอาเซียนไปประเทศต่างๆได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือคือมุมที่ในอนาคตคิดว่าคงมีประโยชน์กับสังคมนะครับเรียก low carbon society พวกนี้ทั้งหมดครับ